ชายอานันท์ทวีปร่ายยาคดีแตงโมเผยมีคนกุมความลับสำคัญอยู่ ผ่านไปแล้วกว่าสองเดือนกับกรณีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา เกิดอุบัติเหตุพลัดตกเรือสปีดโบ๊ทกลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระรามเจ็ดท่าเรือพิบูลสงคราม ซึ่งในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบหก เมษายน หกห้า จะมีการแถลงปิดคดีและตอบทุกข้อสงสัยให้กระจ่าง ซึ่งต้องบอกเลยว่าตลอดระยะเวลาสองเดือนที่ผ่านมาชายอานันท์ทวีปชยางกูลณอยุธยา ก็เป็นอีกคนที่ติดตามคดีและคอยส่งเสียงเรียกร้องช่วยแตงโมมาตลอด และล่าสุดชายอานันท์ทวีปยังได้ร่ายยาวถึงคดีนี้ว่า อย่าคิดด้อยค่าพลังโซเชียลหรือคุณค่าของใคร แต่ละคนมีคุณค่าในตัวของตนเอง แต่ละคนมีความสามารถความถนัด ความคิดในแต่ละด้านที่ไม่เหมือนกัน การที่จะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นผู้อื่น ที่ช่วยกันหาข้อมูลหลักฐานข้อเท็จจริง จะผิดจะถูกแต่ทุกคนมุ่งไปสู่จุดหมายเดียวกัน นั้นคือ ความยุติธรรมที่จะเกิดขึ้นกับผู้เสียชีวิต ซึ่งเป็นที่รักของประชาชนทั้งประเทศ จะปิดหูปิดตาให้คิดว่าคุณคิดถูกอยู่ฝ่ายเดียว แล้วคนอื่นผิดหมดนั้นไม่ได้จุดเล็กๆที่มองผ่าน อาจจะเป็นชนวนไปสู่คำตอบที่แท้จริงก็เป็นได้ พอถามว่าความจริงคืออะไรคำตอบที่ได้มาบอกว่าคือความลับ ในเมื่อมันจะยังลับต่อไปเราก็จะหาความจริงจนกว่าทุกอย่างเปิดเผย หรือถ้าเปิดเผยแล้วค้านสายตาคนทั้งประเทศ พวกเราชาวโซเชียลนี้และที่จะลุกขึ้นมาสู้ เราไม่ท้อเราไม่ถออย แล้วเรามาเดินหน้าหาความจริงไปด้วยกัน ความยุติธรรมเพื่อเธอเท่านั้นที่เราต้องการ แตงโมเมลอนพี Official แฮชแท็กเพื่อภัทรธิดา แฮชแท็กเพื่อสังคมที่ดีกว่านี้ แฮชแท็กเพื่อความเท่าเทียมและเสมอภาค แฮชแท็กเพื่อความยุติธรรม แฮชแท็กรูปนี้มีสิบปีขึ้น